สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ สิ้นแล้วป้าเขียดนภาพร ดาราอาวุโส เสียชีวิตอย่างสงบที่บ้านพัก เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เมื่อเวลา 10.30 น.ร้อยเวรสภ.ศรีมหาโพธิ์ได้รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตภายในบ้านพัก จึงลงทำการตรวจสอบ พบว่าผู้เสียชีวิตชื่อ นางนภาพร หงสกุล หรือป้าเขียด ดาราอาวุโส ได้เสียชีวิตอยู่บริเวณเตียงนอนในบ้านพัก คาดว่าจะเสียชีวิตด้วยโรคชรา จึงให้ทางอาสามูลนิธินำร่างส่งโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์เพื่อทำการชันสูตร ก่อนที่จะให้ร่างกับญาติไปบำเพ็ญกุศลตามศาสนา จากการสอบถามนายสมคิดหงสกุล อายุ 58 ปี ซึ่งเป็นบุตรชายเผยว่า ก่อนหน้านี้คุณแม่ได้มีอาการป่วยด้วยโรคมะเร็งรังไข่ และมีเนื้องอกในช่องท้อง และได้ไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลมหาราช จังหวัดนครราชสีมา โดยถ้ารักษาจนอาการดีขึ้น ตั้งใจจะมาพักรักษาตัวที่บ้านพักในจังหวัดปราจีนบุรี จากนั้นเมื่อช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา อาการคุณแม่ทรุดลง เริ่มทานข้าวไม่ได้ ก่อนที่จะเสียชีวิตในช่วงสายของวันนี้ โดยทางครอบครัวจะนำร่างของป้าเขียดตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่วัดคลองรังเป็นเวลา 5 วัน อยากจะฝากถึงแฟนละครของคุณแม่ ความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับการเล่นละครของแม่ไว้ในใจของแฟนละครของแม่ด้วย ทั้งนี้ ป้าเขียด นภาพร หงสกุล เป็นนักแสดงอาวุโสมากฝีมือ มีผลงานการแสดงมากมายอาทิเช่น ละครเรื่องคุณหญิงพวงแข ทอฝันกับมาวิน ประชาชนชาวแฟลตเป็นต้น เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ทันข่าวบันเทิง ข่าวเรื่องราวของคนดัง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ